เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็พบกันกับ Settlement Survival นะฮะ ก็ต่อจาก EP ที่แล้วเลยตอนนี้ผมเล่นมานิดนึงนะเกือบปีนะครับ ก็เลเวล 77 แล้วนะครับทุกคนผมได้อัพอันนี้มาใหม่ว่ะ ในส่วนของ เกียร์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำนะ ผมจะมาปลดล็อกนะครับหลายๆอย่าง เกียร์ก็สามารถทำได้นะในโรง forge นะครับใช้ Steel 2 กับ Steel นะครับในการทำ โอ้โห อย่างเปลืองเลยขอบอก ก็รู้สึกว่าอัพเกียร์มาแล้วก็น่าจะ remodel ได้ ในหลายส่วนปะนี่ไงยังไม่มีของนะครับจะทำไปเรื่อยก่อนครับเพิ่งอัพมานะครับ แล้วก็ผมสั่งเมล็ดพืชมาใหม่ นะฮะ แต่ว่าน่าจะปลูกไม่ทัน ในตอนนี้นะครับ ผมสั่งมาเป็นมัลเบอรี่นะครับ เดี๋ยวจะมาทำเป็น silk นะ เป็นผ้าที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ผ้าหลายๆสี แล้วก็ผมสั่งมาในส่วนของ เมล็ดข้าวนะครับนี่ wheat ข้าว wheat นะครับจะเอามาทำขนมปัง แต่ตอนนี้ปลูกไม่ทันแล้วครับ เพราะว่ามันปลูกไปแล้วนะ ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วครับ ไว้ดูการหน้าแล้วกันนะ ก็สำหรับไอ้ต้นมัลเบอรี่เนี่ยมันมาปลูกในนี้นะครับผมก็จะปลูกแทนนี้แล้วกันนะ ให้เขาตัดต้นนี้ทิ้งแล้วกันตัดไป เฮ้ย แอดมินใหม่เหรอ ผู้หญิงนี้ได้ tobacco อันนี้ได้ cattle ราคาพอๆกันนะครับ cattle กับ tobacco tobacco เนี่ยผมเอา cattle แล้วกันนะ เพราะว่าผมกำลังหาสัตว์เลี้ยงใหม่ๆอยู่พอดีเลย อ่ะแอดมินเพิ่มมาครับ เป็นคนที่5แล้วก็คนนี้เขามีความสามารถอะไรหรือว่าได้แค่สัตว์เลี้ยงใหม่งั้นก็ไม่ต่อสัญญาแล้วกันนะให้เขาอยู่ไปอีก14 ปีครับส่วนคนอื่นๆต่อสัญญาไป <laughs> อุ้ยอันนี้เสร็จแล้วเหรอเพิ่งสร้างเองนะเสร็จอย่างเร็วเลยว่ะ ถ้าเสร็จแล้วก็จัดไปดีครับ Cattle ใส่คนไปครับโอเคสร้างไวจริงอันนี้ แล้วก็โรง barber ผมเสร็จแล้วทุกคนไหน remodel ไปแล้วด้วยอันหนึ่ง นะครับโดยใช้ Medical Alcohol ตอนนี้ยังทำเพิ่มไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำสปิริตหมดกำลังทยอยทำน้ำสปิริตเพิ่ม แต่ทำไม่ได้ต้องรอปลูก agave ก่อนเนี่ยผมปลูกมา2แปลงปลูกเสร็จก็ได้ทำได้นะครับตอนนี้คือใช้อย่างเยอะเลย ตอนหลังๆอ่ะแล้วก็ผมได้ทำการปลูก tea seed มาด้วยนะครับ ปลูกต้นชาแล้วนะ ปีนี้ก็ได้มาเท่าไหร่เนี่ยทั้งหมด4แปลงได้มา 1,400 แล้วครับตอนนี้ 1,500 นะครับ ก็ เปิดโรงชาเลย เราจะทำชา กินนี้ black tea นะครับชาดำ ทำชาดำส่วนในส่วน coffee กับโกโก้นั้นยังไม่มีครับ <laughs> ทำชาดำไปก่อน มีชาดำกินแล้วนะ ในส่วนของเบียร์นั้นทำต่อได้ครับ เพิ่งปลูกข้าวโอ๊ตมานะทำไปแล้วก็ตอนนี้ผมมีในส่วนของนี้โรงบาร์บีคิวอะทุกคน เอา meat chop มาทำเป็น sausage นะครับตอนนี้ยังทำไม่ได้เลย นะ ไม่มี meat chop นะครับ มันใช้อันนี้ด้วยนะ เชื้อเพลิงเฮ้ยเดี๋ยวตัดไป <laughs> อันนี้ต้องดูดีๆนะครับ เดี๋ยวเฝ้ามันสักหน่อยวิ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมปลูกอันนี้ก่อน ปลูกนี้เพิ่มก่อนลืมเลยปลูกนี้แล้วกัน นะ ทำมัลเบอรี่ทำแปลงใหญ่ครับ15 คูณ 15โอเค อันนี้ทำไม่สุด ไม่เป็นไรปล่อยมันไป ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น ตัดทิ้งไปเพื่อนเดี๋ยวจะปลูกอย่างอื่นโอ้สัตว์ผมเพิ่งมี5ชนิดเองอะ อย่างน้อยอันนี้คือมันจะเปลี่ยนได้มันต้องตัดทิ้งให้หมดก่อนครับถึงจะเปลี่ยนได้โคตรแบบ โคตรเซ็งเป็นเรื่องที่เซ็งสุดๆแล้วก็ตอนนี้ผมมีแต่ผมทำอันนี้มาด้วยwater trading post นะครับ ผมอัพมันมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้สร้างไงตอนนั้น เพราะว่ามันเปลืองพื้นที่อ่ะ ผมคิดว่ามันซ้ำกันนะครับจริงๆมันทำให้เราเป็นส่งกองคาราวานไปทางน้ำได้นะครับ แต่ว่าไอ้ water trading post เนี่ย เนื่องจากมันเป็นการส่งทางน้ำนะครับมันจะใช้คนในการส่งเยอะกว่าทางบกนะครับแล้วก็อัตราการตายเยอะกว่าทางบกด้วย นะครับแต่สิ่งที่ได้มาก็คือการค้าขายขนส่งสินค้าที่ ในปริมาณมากนะครับเนี่ยผมกดให้ดูมันเริ่มต้นที่20คนเลยนะนี่ดูดิ20คนโอกาสตาย 1.8 นะครับ คือ20คนแล้วโอกาสตายขนาดเนี้ยมันน้อยไง ถ้าเราลองลดคนให้มันเท่าใกล้เคียงกันกับ เนี่ยลดได้มากสุด8คนครับคือต้องอย่างน้อยต้องส่ง8คนเนี่ย ดูดิโอกาสตาย 11% แล้วก็โอกาสตาย 11% เนี่ยคือผมอัพ skill นี้ไปแล้วด้วยนะ skill ในส่วนของ เนี่ย Safe Shipping อ่ะคือทำให้การเดินทางปลอดภัยขึ้นน่ะตอนนั้นผมอัพเพราะว่าผมคิดว่ามันจะปลดล็อกอันโตนิโอนะครับ แล้วผมสร้างนี้มาเนี่ยผมก็คิดว่ามันจะปลดล็อกอันโตนิโอนะมันไม่ปลดนะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไง บางทีอาจจะต้อง สนิทกับพวกนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นรูปเรือแต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังไม่ปลดล็อกอยู่ดีนะครับก็ค่อยว่ากัน ก็จะเห็นได้ว่าทางเรือเนี่ยมันขนส่งสินค้าได้ถึง 10,000 เลยนะน้ำหนักอะเท่ากับกองคาราวานทางพื้นดิน2รอบอะ คาราวานทางพื้นดินใน Last Trading Post อะ2รอบ เต็มๆยังได้แค่ 9,000 เองนะครับก็ ถ้าเรามีของขายเยอะจริงๆอะไปทางเรือเนี่ย น่าสนใจครับแต่ตอนเนี้ย เราไม่ได้มีของขายเยอะขนาดนั้นนะครับที่จะขายแบบเต็มอัตราส่วน ของน้ำหนัก 10,000 เนี่ย แล้วก็เวลาการเดินทางใช้เวลาเยอะมากนะ260 วันเนี่ย นี่8คนนะ260 วัน แต่ราคาขายก็ ปกติครับเท่าเดิม นะแล้วแต่ว่าเราจะขายใคร ตอนนั้นก็คิดว่าน่าจะเหมาะในตอน late game นะครับเฮ้ยนี่ไงหมดแล้วยัง เหลือต้นนึงตัดทิ้งไป ตัดทิ้งแล้ว <laughs> เปลี่ยนได้ โอ้อย่างเซ็งเลยนี้ต้องนั่งเฝ้า ไม่งั้นนี่อดผมไม่ปลูกลูกพีชแล้วเพราะว่าลูกพีชมันเอาไว้กินอย่างเดียวนะก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ทำผลไม้ เอาไปทำแยมได้ค่อยปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งแน่นะครับตอนนี้ยังไม่จำเป็นก็มาปลูกมาเบอร์รี่ไปก่อนตอนนี้ผมวิจัยค่อนข้างไวนะครับเพราะว่า โรงวิจัยของผมเนี่ยใช้เชือกมาช่วยในการบูตได้ด้วยนะตอนนี้ผมก็เลยสลับกันใช้นะครับ ใช้หนังสือแล้วก็ใช้เชือกสลับกันไปแล้วก็โรงเรียนผมลบ โรงเรียนตรงนี้ทิ้งไปนะครับเพราะว่าจะให้เขามาเรียนที่ Academy นะครับ ก็มี11คนเองไม่รู้ทำไมเหมือนกันไม่ค่อยมีเด็กมาเรียน งง อันนี้เป็นอะไรที่งงเหมือนกันครับเนี่ยมีนักเรียนอยู่ตั้ง49คน แล้วก็เด็กผมพุ่งไป112คนแล้ว <laughs> อาหาร จะขาดแคลนไหมเนี่ย112คนแล้วเด็กแบบอย่างเยอะแล้วก็ผม remodel เป็นใช้ bedding set remodel ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรา remodel ด้วย bedding set แล้วเนี่ยแล้วเราอัพมาเป็น บ้านหรูหราเนี่ยมันจะหายไปนะครับเราจะต้อง remodel ใหม่ซึ่งมันจะใช้เป็นในส่วนของ Luxury Bed แทนนะครับผมก็เลยไม่ใช้ bedding set ในการ remodel เลยนะครับเอาไว้ขายอย่างเดียวนะเพราะว่ามันเปลืองนะครับอย่างเซ็งเลย แสดงว่า bedding set นี่ต้องอัพมาต้นๆเลยครับถ้าอยากจะใช้นะ แต่ว่า bedding set เนี่ยมันช่วยเพิ่มเป็นในส่วนของจำนวนคนที่อยู่ในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ เปลืองมากกว่านะครับในการที่เราจะอัพ skill แล้วก็เอามาใช้ ไล่ remodel ทุกบ้านทุกบ้านเนี่ยเพราะว่าใช้บ้านหนึ่งมันใช้50อันเลยนะโคตรเยอะ พอใช้แล้วเราก็จะบ้านมันก็จะจุคนได้เพิ่มขึ้นนะครับจาก 4/4 ก็จะเป็น 5/5 อะไรเงี้ยส่วน Luxury Bed ก็น่าจะเหมือนกันครับใส่แล้ว บ้านก็น่าจะอยู่ได้มากขึ้นนะครับจาก /5 ก็น่าจะกลายเป็น /6 ซึ่งเรายังทำไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันใช้ของโคตรเยอะแล้วก็รู้สึกเสื้อนี้เอาไปทำอะไรต่อได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะในส่วนของ Luxury Bedding ต้องรออันนี้นะครับซิลเดี๋ยวทำได้แล้วค่อยว่ากันแล้วก็ผมเจอแล้วนะครับว่า อันนี้มันสามารถออเดอร์สั่งได้นะครับแต่มันโคตรแพงเลยผมไม่รู้ว่าสั่งมารอบนึงแล้วมันจะได้วิธีทำมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวไว้มีตังก่อนค่อยลองนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งซื้อเมล็ดพืชไป2อันก็เลยไม่มีตังค์นะตอนนี้ ยังไม่พอนะครับส่งคนไปคาราวานครับ4คน แล้วก็ ขาย lantern ไปครับ เขาทำมาเยอะเครื่องชาม มีอะไรเนี่ย600ขายให้หมดครับ ขายไปก่อน หาตังค์ส่วนของผ้าเปอร์เซียอ๋อมันราคาแพงครับอุ้ย54 บาทเลยนะโคตรแพงใช้แค่ขนแกะเองโอ้โห อันนี้ช่องทางรวยเลยนะผมว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงแกะได้ตั้งแต่แรกๆอ่ะ แล้วก็ทำความสัมพันธ์กับลาเนียมานะครับ แล้วก็มาทำเปอร์เซียขายเนี่ยโอ้โห โคตรแพงนะแพงกว่า bedding set อีก bedding set ใช้ของเยอะกว่าด้วยนะครับ ว่างานนี้ก็ขายไปเลยแล้วกันนะ bedding set ผมคงไม่ใช้นะ ขายอย่างเดียวครับนั่น19,000แล้ว แล้วก็ bedding set มันไม่ได้เอาไปต่อยอดอะไรได้นะครับ มันไม่ได้เอาไปทำเป็นแบบหรูหราขึ้นนะ แบบหรูหราคือทำใหม่เลย เหมือนพวกเสื้อผ้า เนี่ยน้ำหนัก1,500เองขนาดขายขนาดนี้ <laughs> ขนาดขายไปขนาดนี้น้ำหนัก1,500เองครับ โอ้โห ขายยังไงให้น้ำหนัก10,000อาจต้องขายพวกที่มันหนักๆอ่ะ bubble เนี่ยขายไปได้นะ เพราะว่ามัน ผมเอาไปแปรรูปหลายอย่างมันก็ยังได้เยอะอยู่ดีนะครับ เนี่ยมี2,400ก็แค่ขายไปก็ได้ครับ สมทบไปนิดหน่อย ถือว่าเป็น นักแสดงสมทบ <laughs> plank 980 plank เนี่ยหนักนะครับ ขายได้นะ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพอมันขาดเพื่อผมขี้เกียจมาไล่ทำอีกโอ้ซื้อประกัน700ขายได้26,000กลับมารอบนี้นี่มีตังค์ซื้อ สัตว์เลย มีตังค์ซื้อสัตว์ชนิดใหม่เลยนะ ไปเลยครับ เราซื้ออะไรเพิ่มไหม ผมว่าผมจะซื้ออันนี้ว่ะ ใช้เยอะมากเลยนะครับ ในส่วนของน้ำสปิริตนะครับ โอ้โห แพงกว่าเบียร์อีกเหรอ มีอยู่300เองนั่นแหละ ผมซื้อมา1,100เลย ใช้เยอะจริง 3,400โอเคไม่เป็นไรครับ บางอย่างปลูกไม่ทันทำอะไรไม่ทันก็ต้องซื้อครับ หักล้างกันไปก็ได้กำไร20,000 up อยู่นะครับ ถือว่าดี จัดไป ไปเลยโลเรนโซได้ skill ใหม่มาครับ อุ้ย3 point เลยเหรอ นี่ผมไม่ได้อัพเลยเนี่ย <laughs> skill ขึ้นรัวๆไม่ได้อัพครับลืมดูอ่ะผมอัพ store เพิ่มใหม่อันนึงแล้วกันนะ อยากได้ครับ แล้วก็ในส่วนของอันนี้เขาบอกว่า จะทำให้พวกเสื้อนะพวกโค้ททุกแบบเลย ทนทานขึ้น 50% โคตรแจ่มอันนี้ เป็นสิ่งที่อัพมาแล้วได้เลยไม่ต้องไปทำ งั้นก็จัดมาเลยครับรีไซเคิล 100% อ่ะ ไม่ได้มาสักทีครับ จะได้มาเอา skill นี้นะ reinforcement นะครับ ผมจะได้อัปเกรดพวก building grid เข้าไปในบ้านได้ที นี่จริงๆมันต้องอัพไวนะ skill เนี่ยควรจะอัพตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ เผื่อไว้นะนะวะเนี่ย skill เนี่ยควรอัพแต่แรกๆเลยนะ เผื่อไว้นะครับ มันจะทำให้ remodel เสร็จปุ๊บแล้วก็กันพวกพายุได้นะครับ อันนี้ผมโชคดีที่ไม่เจอพายุนะ ถ้าเจอพายุนี่บอกเลยว่า เมืองพังนะครับ เมืองพังทลายเลยนะ เนี่ยพังหมดเกลี้ยงเลยนะ เพราะว่าไม่ได้ remodel นะครับ ตะกี้ผมอัพ store มาใหม่ใช่ปะอ๋อ นี่ไง silkworm มาด้วย โอเค เอาไว้แถวนี้แล้วกัน store ใหม่อันใหญ่กว่าเดิมอุ้ยมี warehouse อันใหม่ด้วยครับ แต่ว่าอันนี้ต้องไว้ติดกับภูเขา นี่ไงแบบนี้ <laughs> อย่างเท่เลยครับ สร้างตรงนี้ได้แต่ต้องลบถนนทิ้ง นี่สร้างมาสักอันหนึ่ง มาลองใช้งาน นะ ส่วน warehouse ใหญ่ ไปสร้างไว้ตรงไหนดีครับโอ้ อันบักเอฟเลยว่ะ มันอัปเกรดจากอันนี้ได้ไม่ได้ เพราะว่ามัน ใช้พื้นที่ต่างกันนะครับ นี่ไง โคตรใหญ่เลย <laughs> มา ลองสร้างมาสักอันหนึ่งแถวนี้ก็เต็มบ่อยอยู่นะเนี่ย อันเนี้ยโรงเนี้ยเต็มโคตรบ่อยเลย อันนี้ก็98 92โอ้โห ฤดูปลูกอะผมลืมทำแปลงเลยว่ะ ว่าจะทำแปลงผักเพิ่มนะครับ ลืม ไหนดู ชาดำเราเป็นไงบ้างเนี่ย ยังไม่ได้สักอันเลยเหรอ อยู่นะ ไม่ช้าจังเลย โอ้หรือว่าเขาอาจจะยังไม่ชิน โอ้เลเวล81เลยครับ เทคโนโลยีขึ้นรัวๆ แล้วก็อันนี้ผมอัพไปหมดแล้วนะครับ โรงพยาบาลผมรักษาได้ทุกโรคแล้วตอนนี้ ไม่ต้องกลัวว่ารับคนมาแล้วจะต้องไล่ออกแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่า cattle เขาให้หนังสัตว์หรือเปล่า เพิ่งเลี้ยงได้ อ๋อ นี่ไง ให้ leather โอเค ถ้าอย่างนี้ผมก็น่าจะ มีในส่วนของเนื้อวัวใช่ไหม แล้วก็มี leather ทางนี้ก็น่าจะอัพมาทางนี้ได้ครับ ไปดูซิโรงนี้ให้อะไรเราของโคตรเยอะนะของปลูกสร้าง <laughs> เยอะจริงเกมเนี้ยของปลูกสร้างเยอะมากๆ เอาไว้แถบนี้แล้วกันนะ อยู่ใกล้ๆไป นี่น่าใช้เกียร์ในการนับได้เก็บน้ำได้มากขึ้นใช่ไหม น้ำเราก็ร่อยหรออยู่เหมือนกันนะ อัพกังหันไปก่อนแล้วกันครับ โอ้ level up แล้วครับ เป็นเลเวล3แล้ว อย่างไว โอ้ อัปเกรดไวเหมือนกันเนี่ย ใส่ไปเลย3คน ในส่วนของโรงงานนั้นทำอะไรได้บ้างเนี่ย ทำรองเท้าได้ ทำ backpack ได้ แล้วก็โอ้มาทำเป็นเสื้อขั้นสุดท้ายครับ นี่ไงใช้พวก silk นะ แต่นี้เรายังทำไม่ได้ รอมาเบอรี่ปลูกอยู่นะครับ โอ้มีเสื้อแบบนี้ด้วยเหรอ โคตรเท่เลยว่ะ แต่ใช้จิวเวลรี่ด้วยนะครับ อีกยาวไกล ไว้ก่อน เราก็ยังทำ luxury ได้เหมือนเดิม อันนี้ก็อัปเกรดไป ดูซิ โรเลนโซเลเวล3แล้วครับทุกคน ปลดล็อก Ancient มา โอ้โห ใช้ Iron Ore นะครับกับ Timber ทำ steel แล้วก็มี Hardwood เป็น Eco Pasture แบบใหม่ แล้วก็ Small Fishing เดี๋ยวดูซิ มันจะเป็นอะไรที่เหมือนกันกับ Eco Part ใช่ไหมนี่ไง แต่ว่าใช้ Hardwood ในการทำแทน เอาถ้าอย่างนี้มันก็ต้องมีขั้นต่อไปป่าวะ เดี๋ยวดูซิ ธนาคารเหรออุ้ย โคตรเท่ Luxury Furniture แล้วก็มีปราสาท 80 Family 5 Member แล้วก็ผู้คนจะร่างกายกำยำขึ้นนะครับ เพิ่มความอบอุ่น แบบจะไม่ค่อยหนาวอ่ะ 100% ในเลเวลสุดท้าย อ๋อ อย่างนี้ก็แสดงว่ามีฟาร์มที่ดีกว่า Eco Part นะครับ มีฟาร์มที่ดีกว่านี้ ผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะ เดี๋ยวลองทำดู มันอัปเกรดจากเดิมไม่ได้เหรอวะ มันต้องทำใหม่อย่างเดียวอะ โอ้อันนี้เป็นอะไรที่เซ็ง ลองทำ เล็กๆตรงนี้ดูไหม เดี๋ยวทำใหญ่ๆเลยก็ได้มาทำสักฟาร์มหนึ่งแล้วอาจจะย้าย ถ้ามันดีนะครับก็อาจจะโละอันนี้ทิ้ง <laughs> โละอีกแล้วไม่เป็นไรครับผมจะทดลองให้ทุกคนได้รู้ลองเอาแบบไม่ใหญ่มากกันนะยังไงเราก็ up skill recycle มาแล้วครับตอนนั้นก็13คูณ13อ่ะลองกลางๆดูก่อน13คูณ13ครับ อันนี้ต้องใช้ Refine Leather ทำไม่ได้ อันนี้มีน้อยไปเอา Leather มาทำเป็นรองเท้า แล้วผมจะทำไงเป็น Refine Leather ได้วะนี่ก็ต้องเอา Leather มาทำเป็นรองเท้าอย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้ครับอาจจะต้องรออัปเกรด แล้ว small fishing เราอะเป็นไงบ้างเราจะมาหาหอยนางรมขอบนี้ก็ได้ครับ น่าจะได้ปลากับ oyster นะ สองอย่างโอ้เกลือผมมี1,800แล้วว่ะทุกคน มีอย่างเยอะทำไปเรื่อยๆมีแต่เกลือไม่มีน้ำตาล <laughs> ทำกับข้าวให้คนในหมู่บ้านกินไม่ได้ครับ มันเค็มจัดหรือเป็นโรคไตกันมีอะไรมาใหม่อีกปะอันนี้นะครับ Ancients ลองสร้างมาดูอัพนี้มาเลยครับ Refine Leather ก็จะได้มาเป็นในส่วนของ Leather Shop ใช่ไหมอัปเกรดใช่ไหมเอ้าไม่อัปเกรดเหรอแยกกันเหรอเนี่ยโอ้ my god ผมคิดว่า Leather Warehouse ไอ้ Warehouse จะอัปเกรดมาเป็น Leather Shop นะเนี่ยโอ้มันไม่อัพว่ะ วันนี้ <laughs> เหมือนให้เราสร้างใหม่เลยทุกคน แยกกันเลยนะครับจัดไปเรามีเกลือตุนรอไปแล้วครับตอนนี้ 1,900แล้วเรามีคนเราจัดเต็มไปที่โลเรนโซเลยไหมทุกคน ขั้นต่อไปของเมียวรู้สึกจะเป็นปลูกผักนะครับ สานสัมพันธ์กับเมียวดีกว่าเพราะว่า ผมก็มีประสบปัญหาในการมีแปลงปลูกผักแต่ว่าปลูกพืชไม่พอนะครับล็อกเป้าไปที่เมียวส่งไป4คน แล้วก็ ขายของไปครับ เมื่อกี้ผมขายไป 20,000 กว่าใช่ไหม คือแบบเลเวลขึ้นมาอย่างเยอะเลยครับ อย่างไวขายไปเลยอย่างนี้ soap มีเยอะจัด155 อันชาดำเราเพิ่งมี10 อันเองโอ้โห ขายได้9 บาทดีอยู่นะแต่มันทำช้าว่ะ อาจจะต้องทำโรง ทำชาเพิ่มนะครับไม่ทันกิน Don jacket lamp oil 1,200 luxury coat มี900นะครับขาย Don jacket ไปกันแล้วก็เปอร์เซียผมไม่รู้ว่าคนเอาไปใส่หรือเปล่ารู้มัน trade ได้เดียววะ trade ไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้ต้องการตังค์แล้วก็ตะกี้ผมซื้อของกับโรเลนโซไปด้วยนะก็เลยได้ความสัมพันธ์เยอะรอบนี้ลองซื้อของกับเมียวดูบ้างครับน้ำ Spirit Water 4 บาทซื้อมาเพิ่มเหมือนกันซื้อสัก500เดี๋ยวเมียวจะเสียใจ ทำไมซื้อแต่โรเลนโซไม่ซื้อเราเลยเราขายแพงกว่าแค่ไม่กี่บาท 2,000 ครับหักลบไปก็ได้นิดหน่อยไป ไปต่อครับ โอ้ต้นอย่างใหญ่เลยได้หรือยังเนี่ย ยังไม่ได้เลยครับยังไม่ได้เก็บโอ้ในส่วนของ herb ไม่ได้ปลูกมา2 ปี <laughs> ไม่ได้ปลูกมา2 ปีเหลือ 7,000 นี่ขีดแดงเลยเหรอเกินไป ไม่ได้ปลูกแค่2 ปีเอง อันนี้ผมว่าต้องทำเพิ่มอ่ะผมว่ามันทำช้ามากเลยครับ ใช่ไหมทำเพิ่มก็ไม่น่ามี ปัญหาอะไรนะในอนาคตเผื่อได้ทำหลายชนิด อยู่ใกล้กันไปเลย เนี่ย agave ได้ปลูกยากมากเลยครับได้น้อยมากเลยอันนี้เสร็จแล้วใส่คนเข้าไปดูครับใส่ได้4 คน จัดเต็มเลยแล้วกัน แล้วก็เลือก cattle เรายังไม่มีครับมีอยู่แค่ตัวเดียว Double the max อ๋อ ผมอ่านผิดครับมันไม่ใช่เลี้ยงสัตว์ได้2ชนิดทุกคนแต่ว่ามันเลี้ยงสัตว์ได้เท่าตัวนะครับจากโรงเดิมสมมติ Eco Part เนี่ยฟาร์ม Eco Part เนี่ยขนาดเนี้ยเลี้ยงได้15ตัว แต่ว่าถ้าเป็น Hardwood เนี่ยฟาร์ม Hardwood เนี่ย มันจะเลี้ยงได้30ตัวครับ คือมันเพิ่มที่จำนวนสัตว์นะเนี่ย ผมอ่านไม่ดีเองนะครับมันบอกว่า same function นะครับกับ Eco Pasture ก็คือทำงานเหมือนกันเลยแต่ว่า double the max capacity นะครับก็คือจำนวนสูงสุดของสัตว์ที่เลี้ยงได้เนี่ยจะเพิ่มขึ้น2เท่าถ้างั้นผมอยากเลี้ยงแกะว่ะ เพราะว่าขนแกะเนี่ยเอามาทำเป็นอันนี้ได้นะครับเปอร์เซีย แล้วมันโคตรแพงเลยอันอื่นมันทำเปอร์เซียไม่ได้นะครับผมย้ายนี้ไปไว้นู่นหมดเลย4ตัว เดี๋ยวนี้ก็จะเลี้ยงอย่างอื่นแล้วกันอันนี้มี4ตัวคน4คน อย่างนี้สงสัยได้เวลาทำ landfill แล้วครับเราต้องมาขุดน้ำแล้วอ่ะขุดพื้นที่เป็นน้ำแล้วครับ ไม่มี น้ำไม่ทำอะไรแล้วตอนนี้ <laughs> ให้มาอยู่ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ยคนเพิ่ม คนมาแล้ว22คน เอามาดิรัวๆครับมีคนเป็นโรคระบาด1คนไปรักษาสิ เรารักษาได้ทุกโรคนะตอนนี้โอ้319นะครับแรงงานวัยรุ่นอีก89เด็กอีก103รวมๆแบบเกือบ500แล้วเนี่ยเดี๋ยว <laughs> อาหารจะพอกินเหรอ ถามก่อนผมอาจจะต้องขยายเมืองมา ฝั่งอื่นนะครับพื้นที่ปลูกพงปลูกผักหมดเกลี้ยงแล้ว มาแถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับมาสัก2แปลงต้องการบ้าน17หลังโอ้ my god ไม่รู้กี่หลังแล้วไม่รู้ครับทำไปก่อน ใส่คนงานไปครับอันนี้ลบทิ้งเลยกัน เชือกอันนี้เสร็จแล้วนี่ไงได้หอยนางรมมาครับ30แล้วก็จะจับปลาได้ดีหรือไม่ต้องมาดูกันโอ้ย fodder ไม่พอว่าแล้วเชียวอันนี้ก็จะหมดแล้วด้วย fodder ไม่พอทำยังไงดี เรามี โรงเลี้ยงสัตว์อีกหลายโรงเลยนะครับที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็ใช้ fodder ทั้งนั้นเลย มันก็เลยไม่พอนะครับ ผมต้องปลูกแคคตัสมารัวๆ มันบ่ไหวจริงๆ ส่งคนไปคาราวานสักหน่อยครับ หาน้องเมียว เดี๋ยวเขาจะได้เผื่อจะกลับมาทันปลูกผัก ไม่น่าทันนะเนี่ย4 คน เดี๋ยว ไม่ไปแล้วกันครับ เก็บไว้ปลูกผักก่อน ไม่มีคนปลูกนะ ลำบากอุ้ยผมปลดล็อกรางวัลอะไรไม่รู้ Water Power อ๋อ นี่ไง Water Mill ใส่คนไป2 คน ทำอะไรได้ แล้วก็ อ๋อ นี่ไง เอา soybean มาทำเป็นเต้าหู้ที่เราปลดล็อกมานะครับ แต่เราไม่มีเด็ก soybean ทำมอลหรือว่าทำแป้ง ทำมอลแล้วกันนะ แสดงว่าก็ต้องมีหลายโรงนะเนี่ย อันนี้ คาราวานกลับมาแล้ว อ่ะ ทำของใหม่ครับ Silver Cocoon เฮ้ย ยังไม่มี ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องเอามาเบอรี่มาทำ Silver Cocoon ก่อนนะครับ แล้วผมทำโรงมาหรือยังวะ อันนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ นี่ไง ใส่คนเข้าไปนะ remodel เข้าไปครับ เพิ่งได้5 อันเอง ทำเร็วๆหน่อย skill ใหม่มาไหนทำอันนี้ได้แล้วก็ เฮ้ย ผมลืมเลย ผมจะเอานี้นี่หว่า นะ อันนี้ทำลายของเร็วขึ้น เดี๋ยวรออีก skill หนึ่งครับ เราจะ remodel ในส่วนของพวก building grid โอ้โห โรคระบาดจะมานะครับ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พายุนะครับ ตอนนี้ ผมรับมือได้หมด <laughs> ถ้าพายุมานี่เจ๊ง บอกเลยว่าเจ๊งแน่นอน อ่ะ barber shop อันนี้ นี่ยังไม่ได้ remodel ปั๊บ เรียบร้อย คนยังขาดบ้านอีก10 หลัง ใจเย็นๆนะลูกพี่ เด็กเยอะมากเลย โอเค Academy นี้เต็มแล้ว 55 ผมจะทำ Academy เพิ่มอีกสักที่หนึ่งนะครับ อันนี้ 20 โอเค เต็ม โรงเรียนนี้ก็เต็ม โอเค เป็นอะไรที่ดีมาก รอเวลานี้มานานแล้ว Academy ของเราอยู่ไหนวะ นี่ไง Academy อีกสักหนึ่งที่ ไว้ตรงนี้ได้ไหม ถ้าทุบโรงเรียนนี้ทิ้ง แต่ถ้าทุบโรงเรียนนี้ทิ้งตอนนี้ เด็กก็ไม่มีที่เรียนนะสิ ถ้าไว้ตรงนี้ล่ะ มันใกล้กันเกินไปครับ ถ้าไว้แถวนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ครับ เอามาก่อน อุ้ย technology point เด้งรัวๆเลยว่ะทุกคน เลเวล 85 เข้าไปแล้วครับ บอกเลยว่าเพลิน นี่ remodel ได้เรียบร้อย มันก็จะไม่พังอีกต่อไป แต่ว่าเอาไว้ก่อน ผมจะไล่ remodel พวกนี้ก่อนแล้วกันนะ โบสถ์ barber shop อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็ได้ พวก store นี่ผมว่าสำคัญนะ ถ้าพังไปนี่เรียบร้อยเลย เอ้า แสดงว่ามันมีหมดนะเนี่ย เพราะว่าผมเคย remodel ไปหมดแล้วนะครับ ไอ้พวกใส่ brick เนี่ย ใส่ brick เพิ่มขนาด เพิ่มปริมาณในการเก็บของเนี่ย เหมือน store มันจะ remodel ไม่ได้นะครับ มันเพิ่มขนาดได้อย่างเดียว แสดงว่า ถ้าพายุมามันจะพังไหมเนี่ยนะรีไลไปได้ก็รีไปก่อนแล้วกันครับ รีข้าวสารไป <laughs> ทีรีข้าวสาร อย่าเพิ่งพังฉันขี้เกียจสร้าง อุ้ย เดือนแล้วเนี่ยไม่ได้ปลูกผักเลยลืมอีกแล้วเราจะปลูก herb นะครับเพราะว่า TC เรามีเยอะแล้วทำไม่ทัน ผมจะปลูกเป็นแคคทัสแล้วกันนะครับเพราะว่าเราขาด fodder นะ wheat seed ก็ปลูกแปลงเดียวพอละ โอ้นี่นะผมใช้แคคทัสทำ fodder นะ ยังไม่พอเลยครับ ถ้าใช้ข้าวโพดกับถั่วทำนี่บอกเลยว่าโคตรลำบากยากเย็นเหนื่อยเหมือนกันนะเกมเนี้ย เหนื่อยในการโยกคน <laughs> น้องเมียวเรา 200/500 แล้วครับ เอากลับมาแล้วเหรอ คาราวานกลับมาโอ้นี่ไงเรามีเงิน 42,000 แล้วครับทำไมแลขึ้นน้อยจังเลยทำไมผมรู้สึกว่าผมสนิทกับโลเรนโซเร็วมากเลยวะที่น้องเมียวทำไมได้น้อยจังเฮ้ย เหมืองหมดเหรอ Senior Mine Supply Running Out เอา ชิบหายแล้วโอ้โหเหมือง iron หมดครับเดี๋ยว ถามจริงความซวยกำลังจะมาเยือนแบบนี้ ทำไงดีถ้ามันหมดนี้ก็ต้องถอดคนมาก่อนครับเดี๋ยวส่งคนไปค้าขายแล้วกันแล้วเดี๋ยว skill มาเราอัปเกรดเหมืองนะครับจะได้อัปเกรดไปได้อีกขั้นหนึ่ง นะได้ประมาณนี้โอเคครับก็สำหรับ EP นี้นะครับน่าจะยาวพอสมควรแล้วแล้วก็ทำอะไรมาหลายอย่างมากนะครับไม่เป็นโรงบาร์บีคิวนะทำ วินี่ไงผมลืมไปเลยโอ้โห เดือน ไม่ทันแล้วเดือนมิถุนาแล้วทุกคน โอ้ปลูกทันไหมเนี่ยถามจริงลองดูแล้วกันนะปลูกเท่าที่ได้ครับได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น เอาแคคตัสไปแล้วกัน ลืมดูไปเลยว่าตัวเอง ปลูกผักเพิ่มขึ้นมานะครับโอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็ยังทำให้มากกว่า4ขีด5ขีดไม่ได้นะครับ คนใหม่มาเพิ่มมันก็ยัง ลดอยู่นะครับถึงแม้ว่า จะทำอะไรเพิ่มเข้าไปเยอะแยะนะครับ เหมือนกับว่ามันยังได้แค่ทรงๆนะก็ประมาณนี้ก็ยังดีครับ4ขีดโอเคครับเรากลับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม โย่